ทำให้การเดินทางระยะเริ่มต้นของคุณเป็นเรื่องที่ง่าย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Apollo Air ด้วยมอเตอร์ที่ Apollo ให้มาขนาด ห้าร้อย วัตต์ ส่วนตัวคิดว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานด้วยความเร็วที่ให้มาถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับกับตัวเริ่มต้น เรามาดูถึงวัสดุที่ผลิตกันนะครับ ผลิตด้วยวัสดุอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง ที่มีความแข็งแรงสูงเป็นพิเศษ ใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมการบิน ส่วนเรื่องการพับนะครับ ใช้งานง่ายมาก ยกขึ้นรถได้สบายไม่ว่าชายหรือหญิง น้ำหนักเพียง สิบเจ็ด กิโลครับ ตัว Apollo Air นะครับ สามารถชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโล จุดเด่นของ Apollo Air นะครับ คือให้โช้คคู่หน้ามาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยครับ ส่วนระบบเบรกที่ Apollo ให้มานะครับ ให้มาถึง สอง ระบบด้วยกัน คือ Drum Brake และเบรกหลังเป็น Regen Brake หลังครับ Regen Brake หลังคือการปั่นไฟคืนทุกครั้งที่คุณเบรกทำให้คุณเบรกด้วยความมั่นใจและขับขี่ได้ไกลกว่าเดิมครับ สำหรับใครที่อยากเห็นตัวจริงของ Apollo Air นะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับขี่ และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทำให้การเดินทางระยะเริ่มต้นของคุณเป็นเรื่องที่ง่าย Apollo Air